สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ กับผม ศุภกิจ ปัญญวัฒนกิจ อดีตข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันนี้ผมได้ทำโครงการร่วมกับท่านผู้ใหญ่ในโครงการหนึ่ง ชื่อโครงการบ้านสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยนะครับ จะขอแนะนำโครงการความเป็นมาที่มาที่ไปก็คือว่าโครงการนี้เป็นโครงการต่อยอดจากโครงการรณรงค์สร้างสุขภาพดี ชีวีมีสุขนนทบุรีมาราธอน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2554 แต่อย่างไรก็ตามโครงการนี้ยังขาดไปอีกหนึ่งครั้ง จึงได้นำเสนอท่านผู้ใหญ่เพื่อเปลี่ยนมาต่อยอดโครงการ คือโครงการบ้านสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยให้ตรงสอดรับกับโครงการที่จะนำเสนอเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างแท้จริง โครงการนี้จึงได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 10 กันยายน โดยที่มีท่านอาจารย์ดร.เอกภพเหล่าลาภะนะครับ ได้เรียนนำเชิญบุคคลสองท่านเข้ามาร่วมโครงการ ซึ่งผมขอแนะนำบุคคลสาธารณะสองท่านนี้ ก็ได้แก่บุคคลท่านที่หนึ่งคือดร.นายแพทย์อุทัยสุดสุข อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านได้กรุณาตอบรับเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการนะครับ บุคคลท่านที่สองก็คือท่านแพทย์หญิงประภาสีจงสุขสันติกุล ท่านเป็นที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของสถาบันพัฒนานวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิต เป็นอดีตข้าราชการบำนาญของกรมควบคุมโรค เป็นที่ปรึกษากรมควบคุมโรคระดับ 10 นะครับ ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดตัวโครงการบ้านสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยซึ่งถือวันมหิดลเมื่อวันที่ 24 กันยายนเป็นปฐมฤกษ์นะครับ โดยการรับเชิญของดร.เอกภพเหล่าลาภะในฐานะประธานโครงการ และผมเองในฐานะที่เป็นเลขาธิการโครงการ ก็จึงอยากจะเรียนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้เข้ามาเยี่ยมชมรายละเอียดของโครงการนี้ได้ที่เว็บไซต์ของ facebook.com/thhplan นะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดข้อมูลอีกมากมายที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านและครอบครัวนะครับ ซึ่งปัจจัยที่สำคัญก็คือการรณรงค์ 5 โรคที่สำคัญ เพื่อจะลดให้ปัญหาของโรคเหล่านี้ในประเทศไทยให้ลดลงกับวิถีชีวิตคนไทย ซึ่งได้แก่โรคที่ 1 คือโรคความดันโลหิตสูง โรคที่ 2 โรคเบาหวาน โรคที่ 3 โรคหัวใจ โรคที่ 4 คือโรคหลอดเลือดและสมอง โรคที่ 5 คือโรคที่สำคัญมากครับ คือโรคมะเร็งนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในรายละเอียดที่ เว็บไซต์ของเราที่จะนำเสนอประชาสัมพันธ์ในรายละเอียดต่อไปนะครับ ต้องกล่าวขอบคุณมากณโอกาสนี้ สวัสดีครับ